การสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ร่างกายมนุษย์เนี่ยสุ่มเสี่ยง ต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากยิ่งขึ้น การที่คนคนหนึ่งไปสูบบุหรี่ย่อมเพิ่มความเสี่ยงในการรับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าสู่ร่างกาย อันนี้มีโอกาสรับเชื้อมากกว่าปกติถึง สี่ถึงเจ็ด เท่า เมื่อเทียบกับคนที่ไม่สูบบุหรี่เลย สำหรับคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เรียบร้อยแล้ว แล้วตัวเองก็ยังสูบบุหรี่มาก่อนแล้วด้วย ไม่ว่าตอนนี้ติดเชื้อแล้วอาจจะหยุดสูบชั่วคราว หรือทนไม่ได้ยังสูบต่อ สิ่งเหล่านี้นะครับมีหลักฐานทางการแพทย์ชัดเจนว่า คนที่ ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วมีประวัติในการสูบบุหรี่อยู่ จะ มีอาการ ติดเชื้อเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะจะเกิดปอดบวม หรือปอดอักเสบติดเชื้อเนี่ย มากกว่าคนที่ไม่สูบอย่างน้อย สอง เท่า แล้วก็มีโอกาสที่โรคจะรุนแรงนะครับ กว่าคนอื่นเนี่ยเป็น สิบ เท่าเลยนะครับ กว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับว่าการสูบบุหรี่เนี่ยทำให้ร่างกายมนุษย์เนี่ย สุ่มเสี่ยง ต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากยิ่งขึ้น ไม่เคยมีคำว่าสายครับสำหรับการ เลิกบุหรี่นะครับ แม้กระทั่งวันที่คุณเป็นมะเร็งปอดแล้ว การเลิกบุหรี่ก็ยังให้ผลดี อันนี้ผมไม่ได้พูดเอง แต่งานวิจัยบอกเลยว่า แม้กระทั่งคนที่เป็นมะเร็งปอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคุณให้เขาเลิกบุหรี่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่ง เขาจะหายใจสบายขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น กินอาหารได้ดีขึ้นนะครับ มีความเป็นอยู่ดีขึ้น แล้วท้ายที่สุด เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานน้อยกว่าคนที่สูบบุหรี่อยู่ ชักชวนให้ทุกคนเนี่ยเลิกบุหรี่นะครับ เพราะว่าเลิกบุหรี่ไม่ไม่เคยมีคำว่าสายนะครับ เลิกบุหรี่วันนี้นาทีนี้มันก็ให้ผลดีตั้งแต่นี้วันนี้นาทีนี้เลย การเลิกบุหรี่ในสถานการณ์การแพร่กระจายของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างทุกวันนี้ มันทำให้เราชีวิตและทรัพย์สินปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยไม่ใช่แค่เพียงแก่คนที่สูบเท่านั้น ปลอดภัยกับคนรอบข้างด้วย ครอบครัวด้วยก็ปลอดภัย